ขอให้เกิด ขอให้เกิด ขอให้เกิดนะคะ ได้แล้ว ได้มาหนึ่งกระถาง รดน้ำเขาหน่อย รดน้ำเข้าก่อน เดี๋ยวเย็นๆค่อยมาทำอีก ไม่ไหวร้อนมาก เย็นๆค่อยมาทำอีกนะ เย็นๆค่อยมาลดหน่อยนะ แคนตัสเขาจะไม่ชอบน้ำนะคะ แต่ลดครั้งเดียวนี่ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ ลดครั้งเดียวได้เป็นอาทิตย์เลย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนน้องกระถางแคนตัสจ้ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกพลังรักพลังบวกที่มอบให้ยาย แล้ว แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆจ้ะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะ น้องเสร็จแล้วค่ะ น้องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นๆหนูก็จะมาเปลี่ยนอีก ยายก็จะมาเปลี่ยนอีกรอบนึง เย็นก็จะมาเปลี่ยนอีกรอบนึงเนี่ย ถอนออกจากตรงเนี้ย เนี่ยยายต้องมาถอนอีก เหลือกระถางนึง เหลือกระถางนึง เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาทำ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ร้อนมาก ตอนนี้ร้อนมากค่ะพี่น้อง ไม่ไหวแล้วค่ะ เอาไว้อย่างนี้ก่อน ลกๆแบบนี้ก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกพลังรักพลังบวก ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เดี๋ยวขึ้นมาสวยๆข้างบนก่อน นี่ ต้นนางเอกเอาขึ้นมาข้างเทิงดีกว่า ต้นนางเอกค่ะ ต้นนางเอก บ้านยายก็จะประมาณนี้ เต็มไปด้วย ต้นไม้ ต้นไร่ สวยงามค่ะ สวยงามเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ในประมาณนี้ มุมบ้านยาย มันมีสองแบบค่ะ ขอตัวนะคะ คุณยาย ขอบคุณค่ะ น้องรจนา ขอบคุณมากค่ะ เหมือนฝนจะตก เหมือนอบอ้าว เหมือนฝนจะตก ตกก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณนะคะ รอให้มันได้ยี่สิบห้ายายก็จะลาแล้ว <laughs> ลาแล้วนะ ลาแล้วนะ